เห็ดใคเหรอ ก็เห็ดฉันไง
ว้าว โอ้ มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย
สวัสดีครับ พบกันอีกไหมเนาะครับเนาะ บ่าวก๊อต อีสานชาแนลครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดครับ มื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้องครับ มาข้ามน้ำหม่องน้ำตกกัน สาวอู้ล่ม โอ้ย พากันดึงกันขึ้นมา คือไม่ไปน้ำน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำมันฝนตกเมื่อคืนครับ ครับ กับพากันขึ้นมาถึงภูแล้วพี่น้องครับ โอ้ ทุลักทุเลอยู่ครับมื้อนี้
เมื่อคืนนี่นะฝนน่าจะตกหนักค่ะพี่น้อง แล้ววันนี้น้ำป่ามันไหล วันนี้พากันข้ามดึงกันค่ะ ก็เลยล่ม บ่าวก๊อตเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง
เอาก็ขึ้นมาครับพี่น้องครับ แต่ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ว่าได้เห็ดอีหยังเนี่ยครับ เป็นเห็ดก่อแดงครับ ก่อแดงแกงหวานครับ เป็นก่อหินครับ ก่อแดงหิน ก็ที่เบียดหินกันขึ้นครับ เห็ดไข่
น้อยๆจ้ะ
ครับผม เห็ดหน้าแล่น้อยๆ
เปียกเบิดโตค่ะพี่น้องมื้อเนี่ย แต่ข้ามน้ำกะเคิ่งแอวแล้วจ้ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ หมานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เริ่มต้นด้วยเห็ดไข่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดไข่จ้า เห็ดไข่งามๆเลยค่ะ เออ พี่น้องค่ะ พุ้นนะจ้า
สวยๆครับ
เอานะ
เมียนหยังเนี่ย เมียนหยัง
ปัดทุ ปัดทุ
เมียนหยัง เจ้าว่า
โอ้ย
เมียนหยัง อื้อ หล่อเลย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว เอามีดเอาแล้ว เดี๋ยวขาที่หัก แม่นหยังพี่น้อง เจ้าว่าแม่นหยังพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เจ้าว่าแม่นหยังพี่น้อง
เห็ดไข่
เห็ดใคเหรอ ก็เห็ดฉันไง
ดอกไงบ่
พี่น้อง เฮ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย ได้กับมานอยู่มันน่ะ มาครับ มา มานี่มา งามครับ กำลังผุดขึ้นมาพี่น้อง กำลังผุดขึ้นมาจากดิน ว้า อุ้ย งามเลย
ก่อแดงไง
งามครับผม ไปครับ มาครับ อีกไหม ต่อมา นี่ นี่ครับผม ครับผม ครับ เห็ดก่อหินพี่น้อง เบิ่งดู ไปครับ โอ้ย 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 น้ำไหลพี่น้อง ครับ อ๋อ คือนั่น โอ้ โอ้ สองดอกต้น โอ้ สองดอก งามอยู่ด้วยครับ ดันหินขึ้นมาแล้ว ครับ ดอกหนึ่ง เนาะ โอ้โห เดี๋ยวมาอยู่รอนี่เราไปญี่ปุ่น เออ มาอยู่รอนี่เราย่างไป โอ้ย ครับผม
จ้า
เอ๊ะ เป็นเหงาอยู่ รอเห็นบาทนี้ไหมก็นี่บ่ <laughs> บ่เหลือแล้ววะดิ เอ๊ะ
โอ้
โอ้ แซ่บเด้อนี่ แกงสด ครับละสองดอกสามดอก นี่แกงหวานๆ ก่อแดงน้อยแกงหวานครับ
มันเป็นภูบ้านค่ะ มันก็เลยดอกบ่ปานใด
ครับผม งามอยู่เด้อครับพี่น้อง
เห็นแล้วค่ะพี่น้อง ดีดีครับจ้า ว้าว พี่น้องคะ แต่ว่าบ่าวก๊อตบ่อยู่จ้า เก็บเลยค่ะ เก็บเองเลย จ้า ค่ะ โอ้ มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย
พูน
งามกว่าข่อยกะเห็ดนี่ล่ะจ้า โอ้ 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 อย่าหลุดเด้อหัวเอ้ย อย่าหลุด โอ้ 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 แฮงว่าอย่าหลุดแฮงกิ้ง นี่ค่ะ มีแต่แดง ค่ะ ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อู้ อู้ โอ้ โอ้ อู้ โอ้ ได้ครึ่งเดียว ก่อแดงแกงหวานค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อแดงแกงหวานจ้า ต่อค่ะพี่น้อง หน้าแล่จ้ะ หน้าแล่ค่ะ โอ้ หน้าแล่ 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 หน้าแล่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เห็นบ่เนาะ พี่น้องเห็นบ่เนาะ จ้า อีกหมู่หนึ่งจ้าพี่น้องค่ะ คนก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ คนหลายคือเก่าจ้า จ้าเอ๋ อู้ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ด้วย
จ้า
นี่ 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 เอาเลยด้วย จิ้มลงไป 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 ครับผม มาอัปเดตมื้อนี้ครับผม หาเห็ดครับผม ประมาณอยู่ครับ หมานคือเก่าครับผม หมานคือเก่า เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงพี่น้อง ประมาณคือเก่า โอ้ เพีย
ฝนตกหลายจ้ะ มันก็เลยอันนี้
เห็ดไข่ดอกใหญ่แบบบุ้ม
เราได้เห็ดไข่
ครับ EP หน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สิหมานบ่ หาอยู่หากิน โอ้ย หายากหลายพี่น้องเอ้ย ครับ ค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ เอาว่าขอบคุณครับผม โอ้ย เห็ดไข่งามเลยว่ะเว้ย